ไอปีนี้มากับเมียคนไหนครับ
ปีนี้โอ้ย ภาคจอแมวปีนี้ผมมาหนึ่งคนนะครับผมมาโสดนะครับ ผมไม่ได้เป็นทหารแล้วครับท่านผมเลิกแล้ว
เลิกแล้ว
ผม
โอ้ ของผมอ่ะ นี่เดิมพันไหนเดิมพัน
สองลัง
เอาผบร้อยสองผบร้อย
สองลังสองลัง
โอเคครับได้เสีย โอเค ป่าภรรยาผู้กองเปลวครับ เอายังไงติวเมียแล้วว่าไง
เฮ้ยเตะหัวไงเตะอย่างนั้น
ไปเลย
เตะอย่างนั้น
เออ
ที่สองทีมสีแดงยิงแล้ว
เออ
2-0ครับ คนแรกของทีมสีแดงครับ ยิงแล้ว เอาเริ่มเลยครับลูกแรกทีมสีฟ้ายิง
ประกวดนักนพมาศพอนี่
ตอนนี้ครับตอนนี้ของเรากำลังประกวดนางนพมาศนะครับ
โอ้โห นักกีฬาทั้งสอง
ครับ
มีพร้อมมากนะครับ
เอานางนพมาศ
เอา ให้คะแนนแบบไหน ครับบอลทีมครับเตะบอลครับ ดีครับ
ครึ่งละ
มาหมดความครับ
30 นาทีนะฮะ
สวัสดีครับ ครับผม113จะมาเอาแชมป์เหมือนเดิมครับป้องกันแชมป์ครับ
ขอสับกันลง
บรรยากาศเตรียมครับพี่น้องเตรียม
ขอที่ได้เปลี่ยนแต่
พร้อม เด็กน้อยแตกตึมๆเลย
สมบัติมา
บรรยากาศโดยรอบครับ เดี๋ยวพาไปเดินดูรอ 8ครับ
ไปยกไปบอกเขายกนักกีฬา
พาไปดูรอ8ครับ
โอเค
เอาอีกครับรอ3ยิงไป10ชักประตู
วันนี้ผมคนเดียวต้องอยากดับต้อง 5 ลูกครับ
กองเที่ยวยก ขอความร่วมมือของแม่บ้านนะครับไปยกโกให้พ่อบ้านหน่อยครับ
มา
แม่บ้านรอแปดครับไปยกประตูให้พ่อบ้านหน่อยครับ
บรรยากาศครับบรรยากาศ โอ้พักทัพภาษามาน้ำครับพี่นี่สุดยอดสุดยอด
โอ้พูดเล่นพูดเล่นครับ อาร์ตข้ามูยกโกอาร์ต
ผู้หมวดรูปหล่อครับผู้กองรูปหล่อมาจากทัพภาค3ครับทีมงานมา เดี๋ยวเรามาการครับ
ก็เดี๋ยวเบื้องหน้ามัน
โอ้คุณนันเลียดครับมาครับปีนี้ครับ ผู้จัด
เขาจะเอา ไอ้โกเดิม
ที่แพ้บอลรอบ8
โอเค
โอ้ยแก้มือปีนี้
10 นาทีแล้ว 10 นาทีแล้ว
แกเมื่อ
แก้มือ
เอ็ดวัน
ทาง
เราแล้วอยู่นั่นทอนลงทอนลงเรื่อยๆ
เดี๋ยวจะโม่ไหลรอบ8สิถึงยิ่งหลายมาในปีนี้
โอ้กลัวมันเอาแชมป์มั้ยนี่
ได้ครับสรุปออกมาตรงนี้เลยครับ
เดี๋ยวแม่บ้านครับแม่บ้านครับ
เสียงส่วนมากคือ
นักบินครับอันนี้นักบินนักบิน
ย้ายโกประตูมา
นี่นักบินครับนักบินเดี๋ยวกล้องเอารูปมุ่งสูงให้ดูได้นี่นักบิน
อีกนิดนึง เพื่อความปลอดภัยของชีวิตเพื่อนๆทุกท่านนะฮะ ส่วนมากใช้แต่พลังเอวไม่ใช้แต่พลังไม่ใช้พลังขา
สวัสดีแม่บ้านครับ แม่บ้านสวยๆทั้งนั้นครับผม
อาจคือว่าเปลี่ยนเกิดเรื่องอาจ
แม่บ้าน3150แจ่มเลย แม่บ้าน 3150ครับ
ไปอยู่ซื่อๆไหมั
สวัสดีคร บ
สวนป้ามูไปเนี่ยสวน
โอ้ พี่เล ไอปีนี้มากับเมียคนไหนครับ
ปีนี้โอ้ย ภาคจอแมวปีนี้ผมมาหนึ่งคนนะครับผมมาโสดนะครับ ผมไม่ได้เป็นทหารแล้วครับท่านผมเลิกแล้ว
เลิกแล้ว
กรรมการมานี่
ผมมาเป็น กิตติมศักดิ์นะฮะ ปีนี้เต็มที่
เห็นกูย้ายมึงก็เลยอยากย้ายด้วยใช่ไหมเอารอบแปดเดิมพันอย่างรอบแปดอ่ะ
บอกภาคว่ามึงเป็น
ไอ้ผู้กองตุ้ยไปเดิมพันรอบแปดนะไปเดิมพัน
บ่เดี๋ยว คนภาคนี้มึงต้องเป็นซื่อกลาง
ไปเดิมพัน
บอกประกันเสียฟ้ากันคือว่าคันแพ้เสียสองลังเฉลี่ยกัน
ไปเดิมพันไปเดิมพัน
ผมไม่มีปัญหาครับเรื่องนี้
ไปท่าเดิมพัน
มีเรื่องพันมา8 คน
เอาเดิมพันอ่ะ
ลงมือประตู
เดิมพันอ่ะ
เดี๋ยวมัน
เดิมพันไหนไป รอแปดไปแล้วดิดูข้างหลังดิเอารอแปดเดี๋ยว
นักกีฬานะครับทั้งสองทีมตอนนี้กำลังพากันมอง
เอาเดิมพันเดิมพัน เดิมพันไหนกองคมอ่ะ
เดี๋ยวมัน
นี่เดิมพันไหนไหนเดิมพัน
สองลังสองลัง
เอาผบร้อยสองผบร้อย
สองลังสองลัง
โอเคครับได้เสีย โอเค เอาเบียร์ไหนพักครึ่งแล้ว เหมือนแห้งไหม
ตอนนี้ผมยังสดครับ
ยังสด
เพราะว่าคิดว่าน่าจะยิงอีก5 ประตูคนเดียวครับ
อันนี้เดี๋ยวมันคือว่าไปเป็นประตูได้เขาหยันไม่แล้ว
อันนี้รับรองไม่มีเข้า ไม่มีเข้ารอบต่อไปประตูชัวร์
โอเคสิ่งยิ่งยาประตูก่อนนูว่ะ
มื่อนี้ผมยิงผู้เดียวหาครับเพราะว่าตอนนี้ผมมีตัวจับได้ครับตอนนี้ ไม่มีตัวจับได้
มึงสภาพรู้เนี่ยโอ้ ไหวปะ
เอาสัก8 assist
นั่นน่ะเขาว่าพิการแล้ว อย่าคิดอย่าไปให้เขาลอดขาอีกนะ
ครึ่งหลังอันนี้ชนะกัน
ผู้กองหากแตก
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาไปเอาไป ผู้เล่นพร้อมแล้วครับทั้งสองทีม
เห็นเมียตัวเองอยากมาถ่ายภาพเชิญได้นะครับ
อันนี้ เดี๋ยวเป็นแม่บ้านจะไปเตะ
ใครคิดว่าเป็นเมียตัวเองก็เชิญได้นะ
จุดโทษนะครับ เอา ประกวดนักนพมาศเปล่าเนี่ย
ตอนนี้ครับตอนนี้ของเรากำลังประกวดนางนพมาศนะครับ
โอ้โหนักกีฬาทั้งสอง
ครับ
มีพร้อมมากนะครับนักกีฬาเรา
เอานางนพมาศ
เอา
เดี๋ยว
ให้คะแนนแบบไหน
ผมขออนุญาตถามว่าใครเป็นผู้รักษาประตู
ตอนนี้ทุกฝ่ายนะครับกำลังติวเข้ม
เอาติวกันแล้วเหรอ
โดยโค้ช ว่าการวางเท้าเตะยังไงเพราะว่าตอนเตะหัว
เอา
เอาหรือยังเนี่ยเอาหรือยังเนี่ยคนแรกมันเนี่ย
คนแรกมันเนี่ย
เริ่มเลยครับลูกแรกทีมสีฟ้ายิง ตอนนี้
เอา
ติวเข้มติวเข้มนะครับ ทีมสีแดงกำลังจะยิงเป็นคนแรก คนแรกของทีมสีแดงครับ ยิงครับ ตอนนี้เริ่มยิงครับ
โอ้
หรือไม่ ตอนนี้มีการติวหนักมากครับ คนที่สองทีมสีแดงยิงแล้ว2-0ครับ
เอา โอ้โอ้
บ่เป็นหยัง
เอาติวติวแล้วติวแล้ว เออติวเอา เออ เออเอา เอา โอ้ แต่ละคนติวเมีย
เดี๋ยวคือมีแต่ฟังนั่นเตะฟังนี้ไม่ได้เตะ
เอา ป่าภรรยาผู้กองเปลวครับ เอายังไงติวเมียแล้วว่าไง
เตะหัวไงเตะยังไง
ไปเลย เออโอ้
หมดยังครับหมดยังครับ เหลืออีก
เอาติวกันแล้วติวกันแล้วเออ เอาติวกัน เอาทั้งลูกทั้งเมียเออ โอ้ เลียดคนเสามาเลยโอ้
ทีมสีแดงชนะไปด้วย3-0ขอเสียงตบมือให้แม่บ้านทุกท่านครับโอ้โห
เออ
แก้หน้าให้ผัวสำเร็จเพราะว่าทีมสีแดงแม่บ้านเตะผัวมากกว่าทีมสีฟ้านะครับ
โอ้แม่บ้านชนะแล้วแม่บ้าน แก้มือให้สามีได้สำเร็จครับ
ทีมสีแดงเตะแม่บ้าน ผัว